สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเนชั่นคลายทุกข์เคียงข้างนำทางกฎหมายคลายทุกข์ให้คนไทยกับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณนะคะทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางค่ะเราพบกันเป็นเวลาเดิม สี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์คุณผู้ชมคะแล้วก็ขอต้อนรับพี่หนุ่ยด้วยนะคะท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงค่ะท่านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิสวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่หนุ่ยคะวันนี้มีเคสของคุณครูคนหนึ่งค่ะที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
คุณครูคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินมรดกที่เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อตาเนี่ยนะคะยกให้กับภรรยาของตัวเองค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนองเอาไว้กับธนาคารแต่ปรากฏว่าล่าสุดที่ดินถูกบังคับขายทอดตลาดเป็นผลมาจากการที่ตัวเองเนี่ยเคยไปค้ำประกันเงินกู้
ครับ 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 ครับ
ให้กับเพื่อนครูในโครงการที่ชื่อว่าโครงการชอพอคอนะคะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีเพื่อนครูอยู่คนนึงเขาไม่จ่ายหนี้ค่ะ
ครับ
ธนาคารก็เลยมาบังคับผู้ค้ำประกันทั้งหมดเลยหกคน
ครับ
โดนบังคับที่ดินขายทอดตลาด
ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆด้วย
ครับ
คุณครูคนนี้ก็เลยมาร้องเรียนอยากจะให้ทางอัยการเนี่ยช่วยเหลือค่ะ
ใช่ครับพอฟังแล้วก็งงนะครับ
อืม
จากที่หนี้ที่มีปัญหาไม่ชำระ หนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ผิดนัดรวมดอกเบี้ย กลายเป็นล้านแปดแสนบาท
อ่า
แต่พอล้านแปดแสนบาทไปฟ้องผู้ค้ำห้าราย
ค่ะ
กลายเป็นหนี้บานปลายไปถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท
โอ้โห
จากล้านไปล้านแปดไป ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ไปได้ยังไง เดี๋ยวรายการนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณปาริชาติลิ้มเจริญนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีท่านอัยการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเล่าจุดเริ่มต้นของเคสนี้ให้ฟังหน่อยค่ะตอนที่มาร้องเรียนกับทางอัยการขอนแก่นเนี่ยค่ะเขาเดือดร้อนยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการถูกบังคับขายที่ดินทอดตลาดอะไรแบบนี้มันจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะ
ค่ะจากจุดเริ่มต้นเลยนะคะหนี้ที่คุณครูคนนี้เขาถูกบังคับบ้านซึ่งเป็นมรดกของเบียร์เนี่ยขายทอดตลาดเนื่องจากว่าพากันไปกู้ค่ะกู้ตามโครงการพัฒนาชีวิตครูเนี่ยนะคะเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วสิบปีที่แล้วนะคะก็คือจับกลุ่มกันกู้นะคะต่างคนต่างกู้แล้วก็ต่างคนร่วมกันค้ำนะคะก็เป็นวงเงินก็คือเอ่อแต่ละคนกู้ไม่เหมือนกันกู้ไม่เท่ากันแล้วแต่อัตราเงินเดือนที่แต่ละคนได้ในขณะนั้นซึ่งผู้ซึ่งเป็นต้นเรื่องก็คือผู้กู้รายที่หนึ่งของของจำเลยที่หนึ่งของในคดีนี้เนี่ยเขากู้ไปประมาณนะคะเท่าที่ทราบก็คือหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ส่วนผู้ค้ำประกันซึ่งเป็นผู้กู้ในในรายอื่นๆเนี่ยเขาก็กู้เจ็ดแสนบ้างสี่แสนบ้างอะไรประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าคนคนค้ำประกันซึ่งเป็นผู้กู้รายอื่นๆเนี่ยเขาได้ชำระหนี้หมดไปบ้างแล้วบางรายก็หมดบางรายก็เกือบหมดนะคะก็คือแต่แต่
อืม ค่ะ
ของคนกู้ซึ่งเป็นต้นเรื่องของคดีเนี้ยเขาใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็เลยทำให้ยอดหนี้จากเงินหนึ่งล้านสิบปีผ่านมากลายกลายเป็นหนี้ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ
ค่ะ
ครับแล้วแล้วคนค้ำที่ว่านี้มีกี่คนนะครับ
ค่ะ
คนค้ำมีทั้งหมดห้าคนค่ะ
ห้าคนนะครับครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเอ่อลูกหนี้คนที่มีปัญหาเนี่ยค่ะ ไม่สามารถใช้หนี้ได้ หลังจากนั้นมันเกิดกระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มที่จะฟ้องแพ่งเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ
เอ่อเมื่อผู้กู้คนที่เป็นปัญหานี้เขาเกษียณอายุราชการเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางธนาคารก็เลยได้มีการฟ้องฟ้องครูที่เป็นผู้กู้ไปพอฟ้องเสร็จปุ๊บในคดีแพ่งนะคะลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันทั้งห้าคนนี้ก็เข้าไปในคดีด้วยและก็ได้ไปทำสัญญายอมกับทางธนาคารนะคะยอมรับหนี้จำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ยค่ะ
อืม
ยอมรับหนี้ตรงนั้นว่า
ค่ะ
ร่วมกันชำระหนี้นะคะ
อืม
แล้วก็คดีศาลก็มีคำพิพากษา ให้ทุกคนร่วมกันชำระหนี้หนึ่งล้านแปดแสนบาทแต่หลังจากนั้นน่าจะประมาณสักปีหก
ค่ะ
หกห้านะคะ หกสี่หกห้าเมื่อเมื่อมีการไปทำสัญญายอมที่ศาลแล้วผู้ค้ำกับผู้กู้เขาคุยกันค่ะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนกู้นะคะเป็นเพียงคนค้ำก็เลยให้ภาระให้กับคนกู้เนี่ยว่าคุณเป็นคนกู้มาคุณต้องเป็นคนใช้นะถึงถึงแม้ว่าพวกนี้เขาจะไป
อา ค่ะ อืม
ทำสัญญายอมที่ชั้นศาลก็ตามนะคะ
ค่ะ แล้วตัวลูกหนี้คนนี้ใช้ใช้หนี้ได้ตามนั้นไหมคะ
แต่ว่า ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็คือ
อ๋อ
ก็หลังจากที่มีคำพิพากษาในคดีแพ่งแล้วก็ไม่มีการใช้หนี้เลยก็คือเนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วเงินเงินก็น่าจะไม่มีพอที่จะจะใช้หนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเหตุให้นะคะธนาคารเนี่ยหยิบยกหนี้ซึ่งเป็นหนี้ในคดีแพ่งมาฟ้องในคดีล้มเป็นคดีล้มละลายค่ะ
อืม
ก็พอเป็นคดีล้มละลายก็ฟ้องลูกหนี้ทั้งหมดนี่นะคะหกคนนี้รวมเข้าไปในคดีนี้ล้มละลายทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ในกระบวนการของคดีล้มละลายนะคะพอถูกฟ้องแล้วลูกหนี้ทั้งหกคนคุณครูในในกลุ่มนี้ค่ะก็ไปทำ สัญญาที่ที่ที่ชั้นศาลอีกก็คือไปคุยกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะว่าขอ ขอประนอมหนี้
ค่ะ
ขอประนอมหนี้นะคะก็มีการไปตกลงที่จะร่วมกันชำระหนี้ ในคดีนี้อีกนะคะว่าแต่ละคนจะชำระคนละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อื
แต่ว่าพอไปทำสัญญาดังกล่าวนั้นประมาณปี
ม
ปีหกหกนะคะไปทำไปทำคำประนอมหนี้เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นก็ไม่มีใครชำระหนี้อีกเนื่องจากว่าทุกคนเข้าใจว่าคนที่เป็นคนกู้นะคะซึ่งเป็นคนเอาเงินไปจะต้องเป็นคนชำระหนี้เพราะตัวเองเป็นคนเอาเงินไปนะคะเขาก็ไม่ได้เข้าเข้าไป
ค่ะ โอ้โฮ อืม ค่ะ
ในชำระหนี้ในคดีล้มละลายอีกเลยเป็นเหตุให้ ศาลนะคะมีมีคำสั่งนะคะ มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดค่ะ
อืมค่ะค่ะเข้าใจว่าตอนตอนที่มีปัญหาเนี่ยนะคะที่ถูกพิทักษ์พิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วเนี่ยเอ่อที่ดินของผู้ร้องที่เป็นคุณครูผู้ชายคนนี้เขาก็มองว่าเอ่อที่ดินของเขาเนี่ยติดจำนองอยู่ในธนาคารเพราะว่าพอได้มรดกมาแล้วเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนองกับธนาคารอีกที่หนึ่งที่เป็นคนละธนาคารกับที่มีปัญหาฟ้องร้องเขาอยู่เนี่ยนะคะแต่เขามองว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเพราะเป็นมรดกที่ได้รับมาจากทางพ่อตาใช่ไหมคะก็เลยไม่อยากจะสูญเสียที่ดินผืนนี้ไป
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็เลยมาร้องกับทางอัยการให้ช่วยในการเจรจาไกล่เกลี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่มาร้องเสร็จแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา
นะคะ ก็คือเบื้องต้นนะคะได้มีการประสานไปทางเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะก็ ขอแล้วก็ทางเจ้าหนี้ด้วยนะคะขอให้มีการพักการขายทอดตลาดก่อนนะคะเฉพาะที่ดินผืนนี้ก่อน
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เข้าไม่ใช่คดีที่ถูกเจ้าหนี้รายนี้ฟ้องล้มละลายก็ตามแต่เนื่องจากว่าพอศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเจ้าหนี้ทุก ทุกคนของลูกหนี้นะคะจะต้องยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้เข้ามาในคดีล้มละลาย
อืม
ก็เป็นเหตุให้หนี้ทุกอันที่ของคุณครูทั้งหกคนเนี่ยค่ะที่ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของธนาคารอะไรไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคาร สงเคราะห์นะคะอาคารสงเคราะห์แล้วก็หนี้สหกรณ์ครูด้วยหนี้ไฟแนนซ์ด้วยก็ รวมกลุ่มระดมกันเข้ามาเพื่อที่จะมายื่นคำร้องขอรับชำระหนี้ทำให้หนี้ยอดวงเงินของของหนี้ที่ถูกฟ้องอันนี้กลายเป็นหนี้มีจำนวนมากถึงยี่สิบห้าล้านนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอหนี้ถึง ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยครับทางท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยยังพอมีหนทางที่จะช่วยเรื่องที่ดินแปลงที่ผู้ร้องขอว่าเขาไม่อยากให้ที่ของเขาเนี่ยถูกบังคับขายทอดตลาดไหมครับแนวทางที่เราจะช่วยได้ครับ
ค่ะเราช่วยโดยการนะคะประสานไปทางธนาคารออมสินก่อนนะคะให้ธนาคารออมสินเนี่ยเข้าเข้ามาในเข้ามาเข้ามาพูดพูดคุยแล้วก็ไกล่เกลี่ยนะคะก็ผลสรุปก็คือได้เอ่อได้ความร่วมมือจากธนาคารออมสินก็คือรับคำร้องของลูกหนี้ทั้งหกคนเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะประสานไปยังสำนักงานออมสินสาขาใหญ่นะคะเพื่อที่จะรับคำประนอมหนี้ก็สรุปแล้วคือเขารับคำประนอมหนี้ในส่วนของหนี้ทั้งหมดเอากลับมาเริ่มกระบวนการรับ
ค่ะ
ชำระหนี้ใหม่ก่อนจะไม่มีการล้มละลายแล้วส่วนการขายทอดตลาดที่ดินแปลงดังกล่าวก็พักการขายทอดตลาดไว้ก่อนค่ะ
อืม อืม
ทางท่านอัยการต้องทำความเข้าใจด้วยไหมครับว่าประนอมหนี้แล้วเนี่ยก็ต้องพยายามชดใช้หนี้ด้วย
ค่ะท่าน
เพราะที่ ที่เล่ามาเนี่ย
อันอัน
ตั้งแต่ศาลแพ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนในคดีล้มละลายเริ่มต้นเนี่ยก็ก็มีการไปประนอมกันทั้งสองครั้งในศาลนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าคนค้ำทั้งหมดเขาเข้าใจว่าเขาค้ำอ่ะคุณเป็นคนกู้คุณต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ตรงนี้เราได้ทำพยายามทำความเข้าใจกับคุณครูทั้งหกท่านไหมครับ
ค่ะ ได้อธิบายให้ฟังชัดเจนแล้วและก็คาดว่าเข้าใจค่ะท่านเนื่องจากว่าได้อธิบายถึงผลของกฎหมายเรื่องของการเป็นผู้ค้ำประกันและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการตกเป็นบุคคลล้มละลายค่ะว่ายังไงคุณจะต้องปลดตัวเองจากการเป็นบุคคลประเภทนี้ให้ได้เพราะว่าอาชีพครูนะคะยังอยู่ในส่วนของงานราชการไม่สามารถที่จะเป็นบุคคลล้มละลายได้ไม่งั้นก็จะถูกออกถูกให้ออกมันจะเป็นผลกระทบกับชีวิตมากนะคะ
อืม อืม
ครั้งนี้รู้สึกว่าคุณครูทั้งหกหกท่านห้าท่านหกท่านเนี่ยค่ะเข้าใจค่ะท่าน
ครับ
อืม
ว่าถ้าศาลตัดสินให้ล้มละลายเมื่อไหร่
ค่ะ
มีโอกาสที่จะต้องออกจากราชการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้ววันนี้ครับท่านอัยการทราบใช่ไหมครับว่า ภาครัฐเนี่ยกำลังพยายามแก้ว่าถ้าล้มละลายแบบสุจริตล้มละลายเพราะเป็นหนี้ปลอมปกติเนี่ยไม่ได้ล้มละลายเพราะว่าทุจริตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องออกจากงาน
อา
ค่ะ
แต่รู้สึกอาชีพครูนี่เข้าเข้าเขาได้แก้กฎระเบียบนี้หรือยังพอทราบไหมครับ
อ่ะอันอันอันนี้ยังยังไม่ได้ตามถึงตรงนั้นค่ะท่านเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเบื้องต้นถ้าตามหลักกฎหมายที่ที่เราปฏิบัติกันมาแต่เดิมก็คือว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายไหนก็ตามถ้าตกเป็นบุคคลล้มละลายปุ๊บมันขาดคุณสมบัติของการเป็นเอ่อของการเป็นข้าราชการนะการเป็นบุคคลใช่ค่ะท่าน
ข้าราชการ ใช่ครับที่ผ่านมาถ้าล้มละลายต้องออกจากราชการถ้า
ก็แจ้งให้เขาทราบ
อืม
ออกปุ๊บไม่มีเงินเดือนอีกนะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าเงินบำนาญเนี่ยก็จะโดนตัดไปเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็
เอ่อ ค่ะ
บำนาญก็ต้องดูระยะเวลาการรับราชการ
มันอยู่
อืม
นะครับว่ารับราชการมากี่ปี
ค่ะ
อ
แต่ว่าตอน
ืม
ใช่ค่ะ
นี้ครับภาครัฐก็พยายามให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
โดยกำลังพยายามให้เข้าไปดูครับว่าถ้าล้มละลายแบบสุจริต
ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ต้องออก
อืม
นะครับแต่เราไม่ทราบว่าทางคุณครูเนี่ยแก้กฎระเบียบหรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่แก้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฝากท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ประนีประนอมแล้วยังไงก็ต้องช่วยกันประคับประคองเพราะท่านค้ำกันมาตั้งแต่แรกอันนี้ก็คือหนึ่งคนกู้
ค่ะ
ห้าคนค้ำ
ห้าคนค้ำ
นะครับพอสุดท้ายกลายเป็นหกคนเป็น
ค่ะ
ค่ะ
หนี้ จากหนึ่งล้านของหนึ่งท่านที่ผิดนัดกลายเป็นล้านแปด
ค่ะ
พอถูกฟ้องล้มละลายเจ้าหนี้ทั้งหมดจะมารวมตัวกันตอนนี้บานไปยี่สิบห้าล้านแล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์คงให้ความรู้นะครับคุณครูว่าเราจะแก้ปัญหาชีวิตยังไงต่อไปที่จะเดินได้ถูกต้องแล้วไปให้รอดกันนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ
อืม ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอัยการปริชาติที่มาเข้าสายกับรายการเนชั่นคลายทุกข์ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่ก็คือทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดขอนแก่นที่มาเข้าสายกับเราเนี่ยนะคะอยากจะให้พี่หนุ่ยสรุปหน่อยค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการไปค้ำประกันหนี้ให้คนอื่นโดยเฉพาะเนี่ยในโครงการที่ข้าราชการเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นลูกหนี้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ค้ำกันไปค้ำกันมาบางทีเขาบอกไม่ให้กู้ เออ แบบไม่ ไม่ ไม่เข้าเงื่อนไขอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอาควรจะต้องทำยังไงในเมื่อเงินมันไม่พอใช้
ท่านผู้ชมต้อง ฝากไว้เป็นข้อคิดเลยนะครับ ค้ำเมื่อไหร่เนี่ยต้องคิดเลยนะครับว่าการค้ำประกันเท่ากับถ้าเขาไม่จ่ายเราเป็นผู้ค้ำเราต้องจ่ายแทน
อืม
พร้อมไหมครับที่จะเอาครอบครัวเราเอาลูกเอาภรรยาเอาพ่อแม่เราที่จะต้องดูเราจะต้องอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยไปเสี่ยงกับเขาคนเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การที่หนึ่งคนกู้
ค่ะ
ห้าคนค้ำพอสุดท้ายถ้าฉันค้ำให้เธอแล้ว
ค่ะ อืม
เอ๊ะฉันก็กู้บ้างสิเธอจะได้ค้ำให้ฉัน
อา
ก็เลยกลายเป็นหกคนกู้ผลัดกันค้ำ
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มีตัวอย่างกรณีเกิดขึ้นแล้วต้องถามกลับไปครับว่า
ค่ะ
เราพร้อมไหมที่จะไปเสี่ยงกับเขา
อืม
แล้วตอนนี้พอไปถึงขั้นคดีล้มละลายเจ้าหนี้ทั้งหลายของทั้งหกท่านเนี่ยลุมกันเข้ามาแล้วยอดหนี้บานไปถึงยี่สิบห้าล้านแล้วนะครับทางอัยการจะช่วยได้แค่ไหนก็คงจะช่วยพยายามอย่างตอนนี้ก็ขอขยายระยะเวลาขายทอดตลาดที่ดินแล้วขอให้หยุดการขายไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อา
เราก็จะพยายามหาทางช่วยต่อไปแต่เราจะช่วยยังไงก็ตามท่านผู้ชมต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับพยายามอย่าเป็นหนี้โดยเฉพาะดอกเบี้ยสูงๆนอกระบบหรือในระบบที่เราจะต้องไปค้ำแล้วเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงเนื่องจากลูกหนี้คนอื่นมันมีความไม่แน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเขาไม่ตั้งใจจะโกงนะครับแต่ถ้าเขาเกิด รถชนประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกงครับแต่มันไม่มีคนใช้หนี้เจ้าหนี้ก็จะมาฟ้องเราในฐานะผู้ค้ำประกันให้ใช้หนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นค้ำเมื่อไหร่เสี่ยงครับต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ
อืม ค่ะ อืม อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปเตือนภัยกันหน่อยค่ะเกี่ยวกับการเล่นแอปหาคู่เพราะว่าล่าสุดมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะคะไปเจอผู้หญิงคุยกันในแอปหาคู่ปรากฏว่าโดนผู้หญิงคนนี้หลอกให้ร่วมลงทุนเทรดคริปโตคุณผู้ชมสูญเงินไปสี่ล้านกว่าบาทนะคะเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ